いつまでたっても君は愛も変わらず暮らしてるようでほうで深いくらい頭の底でたまりにたまって溢れそうで光景あの時の思い出微かに微か重ねてしまった。いいないいな。
เอสอาร์สองห้า
หมอแซดแมนนี่สายตาลิบันเลยเหรอ
ถูก สายพร้อมครับผม
เนี่ย เสียงมาทีหลังภาพ สมจริงศาสตร์
โอเคมาพี่รถพี่รถเลย
อ้าว ปืนหาย
พร้อมครับพร้อม
ครับ รอสักครู่
ท่านั่งข้างหลังชิลมากครับ
<laughs> นั่งกอดเข่า กุ๊บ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  สงสัยเป็นที่ mission
ไม่อัดวิดีโอทำไมแม่งไม่ได้เสียงวะ เสียงตัวเองไม่เข้าวิดีโอเลยอ่ะ
กำไม่ไม่เป็นไรพี่เอาแค่ภาพก็ได้ ผมจะทำเป็น Zatman Cam เสียงมันจะสะท้อนกันเหมือนเดิม
มันได้ยินคนอื่น แต่มันไม่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
มันเป็นที่
โปรแกรม
ปืนลั่น
โปรแกรม
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าที่จุด extraction นะครับ แล้วก็จะวิ่งตาม อาร์ พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ วนวงกลมนะครับ เคลียร์ศัตรูทั้งหมด โอเค เริ่มต้น
รถเจ็ด
รับแซ่บ สวย เฮ้ย อย่าหันหน้ามาใกล้
กูจะตูดปากกันแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้ลูกตา ลูกตา
ทีมมาอยู่อะไรตรงนี้แล้วเนี่ย
โอเค blue team ไปฝั่งขวาของถนนเลยครับ ฝั่งขวาของถนน ได้ยินเสียงรถระวัง มีรถหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
โอเค blue team ไปฝั่งนู้นเลยครับ
รถมารถมาห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าครับ มาแล้วมาแล้วมาทางนี้แล้ว มาแล้ว
อุ้ย ไม่ได้ทันทำอะไรเลย สเปกเตอร์ โอเค อ่ะเป็นตากล้องอย่างนี้ก็ได้วะ ทำไมดูคนอื่นไม่ได้อ่ะ อุ้ย ขากระเพกเลยอ่ะ แหม ถ้าตาย ดูในมุมเดียวเหรอวะ โอเค ได้ละ พิมพ์ไปในหมด อ๋อ ไปโน่นละ โอ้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  เอาละครับ คราวนี้ผมก็จะมาพากย์สดอาม่าสามกัน ฮัลโหล ไม่ได้ ไม่ได้ กดไม่ได้เมื่อกี้ อ้าว โอ้โห เยอะมาก ไปตามดูครับ ไม่พากละ ไม่ใช่กีฬาไม่รู้จะพากยังไง แฟตโฟ ผมจะไม่ได้ยินเสียงของเพื่อนในทีมแล้วเพราะว่าเราได้ใช้ Task Force Radio ก็คือใครที่ตายจะไม่สามารถติดต่อคนในทีมได้ คนในทีมก็จะพูดกับเราไม่ได้ ยังไม่ไปไหนเลยคุณบอส สามสี่เค ของเราหลังอ่ะหลัง หลังหรือเปล่า เอื้อ เอื้อ โอ้โห เกือบไม่ทัน
ตายเลย
ตายเลย คุณเบิร์ดนี่เข้าข้างหลังเลย
อ้า <laughs> ไม่ work เลยตอนนี้
อ่า สำหรับใครที่ตายแล้วก็จะได้ยินเสียงคนที่ตายเหมือนกัน
อืมคนตายด้วยกันคุยกันได้ละ
พอดีว่ากำลังพาก แล้วมาพากสด ปฐมพยาบาลกลาง เอ้ย หลังเข้า
จริงๆตายแล้วน่าจะเป็นซีอุดเนาะ
เนี่ยผมก็เป็นได้อยู่ คล้ายๆ ซี โอ แต่ไม่เชิง กด space bar แล้วก็ใช้ตัวเลข สี่ หก แปด แปดสอง กับ W อะไรเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ใช้ แซด คิว ขึ้นลงเหมือนซุด เขาจะทำยังไงต่อไป ผู้สร้างแมป น่าจะรู้ทางนะ โอ้ย กลับดิ กลับดิ กลับเข้ามาดิ
ไม่ถอยถอยยืนยืนยิงขอโทษ
ทำไมที่อย่างนี้ยิงไม่โดนอ่ะ ที่เราแบบแอบส่องหัวออกไปดูแป๊บเดียวตายเลยกระตุกนิดหน่อย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าตายตาย
นั่งคนนึงยืนโอ๊ะดิ ทำไมไม่บอก สลับกันนั่งสลับกันยืนเดี๋ยวก็โดนยิง ยิงโดนกัน เฮ้ยแต่มันสวยอ่ะ มุมมองจากคนที่ตายแล้วอ่ะ มันเป็น motion blur อยู่ใกล้ๆก็จะชัดอยู่ไกลๆจะเบลออย่างเงี้ย มันสวยมาก ปรับ high ด้วย ถ้า ultra จะขนาดไหน
กระตุกไหมไม่กระตุกเนาะ
ตอนนี้ไม่กระตุก frame rate สามสิบกำลังโอเค
อุ้ยข้างหน้า
สามสิบนี่ frame rate ของหนังฮอลลีวูด เฮ้ยต้นไม้มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว
<laughs>
ต้นไม้ท่านชัชชาติหรือเปล่า
โดนโดนดาว
โดนดาวไป อาจจะมีเสียงตอกแตกตอกแตกหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้เมาส์ control ไม่ได้ สงสัยต้องหาหูฟัง งั้นก็ซื้อไมค์บูม อุ้ย ข้างหน้าเพียบเลย สี่คนเลย เฮ้ย หลัง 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 หลัง
เอื้อ
ลาก่อย
<laughs> ลาไก่
สองคนเลย
<laughs> ตายหมดเลย <laughs> โอ้ยนี่ยืนยิงยืนยิงนิ่มเลย
อยู่ๆมันมาเข้าหลัง อะไรวะ
จบ
พอพอพอเราเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้คนอื่นเล่น
คลิปเพียงเท่านี้
เก็บไว้ให้คนอื่นเล่น
กำลังมันเลย